มาวันเกิดหลานชายค่ะ บ้านหลังสีขาวนั่น ที่นี่มากินแต่เค้กกับกาแฟนะคะ ตอนวันนี้เขาครบ 18 ปีเต็มเนาะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้กี่โมง 6 โมง ดีใจมากๆเลย 6 โมงยังไม่มืดค่ะทุกคน ดีใจ ดีใจจริงๆ ดูภูเขา มันไม่มืด พระจันทร์ เอาไหนล่ะพระจันทร์ อ่ะ ให้ดูพระจันทร์ มันไม่มืดอะ นี่บ้านเขา ปีนี้หิมะเยอะเลยจ้ะ ดูหิมะครึ่งรถนะจ๊ะ ครึ่งบ้านเลยนะ ท่วมต้นไม้ไปหมดเลยนะ เดี๋ยว <laughs> ภูเขาหิมะ สูงเกือบเท่าต้นไม้เลย เห็นไหม สูงมาก
Du må ha
<laughs>